ช่วย
ใช่
โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเชิญคุณโบ๊ทต่อเลยครับ
ถ้าเราสมมติเราตั้งง่ายๆเราตั้งวันเกิดเรานะทำไมถึงตั้งอย่างนี้ อันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะ
ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วจะขึ้นเลยว่าเป็นสมาชิก
เนี่ยดักคอคนอยาก
ดูในระบบก็ได้ไม่ได้
ทางหรือคุณ
ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุเนี่ยต้องเสียงดังแต่
เนี่ยเอาตรงนี้ก็ได้หนูแค่ไปตัดเฉย
พี่นาชมเสื้อสวยค่ะดี
แต่ถ้าคนไหนผ่านแต่อันเนี้ยไม่ได้
แจ้งงานเงินสดเงินผ่อน
ถ้าอันนี้ก็คือคัดลอกแล้วพี่ไปวางแค่
ใช่จ้ะ
จนเขาวันนี้ประสบความสำเร็จกี่ปีตอนนี้5 ปีได้ยัง
7
7 ปี รายได้เดือนละ 240,000 ถึง 250,000เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราได้เงินเพิ่ม
มันมีความจุไหมอะกล้อง
ถ้าถ่ายใกล้อย่างนี้นี่คือบานไง ถ้าเอาผิดไป
แล้วแต่ละคนน่ะมีบานบานบาน
ตอนถ่ายปุ๊บมันสะท้อนแสง แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันเขามีค่าใช้ระบบเลย990 บาท
วันนี้สอนรู้สึกดีมาก
แล้วแถมไหม